สวัสดีครับ ผมธนทัศน์พันทอง ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการ ซึ่งวันนี้นะครับบอมขอแนะนำรถเข้าใหม่ประจำโชว์รูมของเรานะครับก็คือเจ้าสุดหล่อ Accord ข้างบอมคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถ Accord รุ่น Hybrid นะครับ 2.0 เป็นรถปี 2019 เป็นโฉมใหม่นะครับเลขไมล์เนี่ยน้อยมากเลยนะครับเพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดกำลังหาอยู่นะครับคันนี้น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับแถมยังประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายบาทเลยนะครับเดี๋ยววันนี้บอมจะพาไปดูความสวยงามของเจ้า Accord ข้างบอมคันนี้นะครับว่ามันสวยงามยังไงกันบ้างครับเชิญชมเลยครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับมั่นใจได้แน่นอนนะครับกับคุณภาพการตรวจเช็คมาตรฐาน 200 รายการตามมาตรฐาน Honda และทางโชว์รูม Summit ของเราครับยังมีบริการรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดด้วยนะครับ Accord คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับเพียง 45,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภายในนะครับ ภายในโดยรวมเนี่ยรถสวยมากๆเลยนะครับเจ้าของท่านเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมากนะครับ ผมจะแพนให้ดูนะครับ ความสวยของภายในเจ้า Accord คันนี้นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับลูกค้าทุกท่านบอมพาไปชมเจ้า Accord สุดหล่อข้างบอมคันนี้นะครับสภาพมันสวยมากๆเลยใช่ไหมครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนเจ้า Accord คันนี้นะครับทางโชว์รูม Summit Honda Used Car ของเรานะครับจัดตั้งราคาพิเศษอยู่เพียง 1,299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาถูกมากๆถ้าลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์หรือว่าดาวน์ 0% ได้เลยนะครับหรือว่าจะเลือกผ่อนนานได้สูงสุดถึง84งวดนะครับและยังเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับเรายังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับที่ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการของเรานะครับ ครับวันนี้บอมขอแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ เจ้า Accord สุดหล่อข้างบอมคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจ Summit ของเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถใช้แล้วมือสองนะครับต้องที่โชว์รูมซอมบิท Honda Used Car สาขาพัฒนาการเท่านั้นนะครับ วันนี้บอมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ